สวัสดีค่ะ อันยองฮาเซโยอีกแล้วนะคะพบกับคุณป้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาชมสวนที่เดิมค่ะ แต่ว่าตัวนี้เปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่าตัวนี้สวยงามมากดูนะคะ ทุกคนตัวนั้นที่พามาดูวันนั้นนะคะ ถั่วนี่นะคะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกถั่วอะไรเนาะไม่ได้ถามคนเกาหลีเขานะคะ วันนั้นที่พามาดูนะคะ ถั่วนี้ต้นเล็กๆนะคะ ดูวันนี้นะคะ โตมากแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูเด้อเห็นไหมคะ วันนั้นต้นเล็กๆนะคะ ยังเห็นผ้าปูพื้นอยู่นะคะแต่วันนี้ไม่เห็นแล้วนะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปชมข้าวเด้อตอนนี้นะคะเป็นเวลาทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ที่ประเทศเกาหลีเด้อทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ อาจจะมืดๆหน่อยนะคะ เสียงอาจจะไม่ได้ เพราะว่าถ้ามาถ่ายทำถ้ามาถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปตอนกลางวันนะคะ มันจะร้อนออกมาไม่ได้จากห้องแอร์ไม่ได้ ต้องอยู่ในห้องแอร์นะคะ เพราะว่าคุณป้อมทำงานกลางคืนนะคะตอนตอนกลางวันก็นอนนะคะ ดูสิคะทุกคนมันสวยมากนะคะ มันไม่รู้ถั่วอะไรนะคะ เดี๋ยวจะถามคนเกาหลีเขาอยู่ว่าเขาเรียกถั่วอะไรแต่เขาว่าเป็นถั่วนะคะ ต้นมันจะคล้ายถั่วลิสง เดี๋ยวพามาดูข้าวบ้านเขาเด้อชมสวนไปนะคะ เห็นไหมสวยไหมคะ นี่คือบรรยากาศที่อยู่ตรงนู้นนะคะ เป็นบ้านนะคะ เป็นบ้านที่คุณป้อมอยู่นะคะ เห็นไหมเอ่ย มันเหม็นมากนะคะทุกคน นี่ใบมันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ มันจะเหม็นออกเหม็นเขียว พาไปดูข้าวนะคะ นี่คือข้าวเกาหลีเด้อ ข้าวเกาหลีนะคะ อุ้ยนี่เป็นคลองน้ำนะคะ ทุกคนข้ามได้ไหมไม่รู้ อุ้ยข้ามไม่ได้นะคะ มันกว้างมาก เดี๋ยวกระโดดเด้อตกคว้างตายนี่ข้าเจ้าสิสมน้ำหนามันไปได้หรือเปล่าคะ เดี๋ยวหาหาทางก่อนเด้อทุกคนหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามกระโดดปุ๊บตาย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 แน่นอนทุกคนเอ่ยตายแน่ค่ะ เพราะว่ามันโลกมากนะคะ แต่ความพยายามนะคะ ของป้าป้อมนะคะ อยากให้ทุกคนเห็นข้าวเกาหลีเออนี่นะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก นี่นะคะ ข้าวออกรวงแล้วนะคะ เห็นไหมนี่นะคะพอมันออกรวงแค่นี้นะคะเขาก็ไม่เอาน้ำเข้าแล้ว แต่ถ้าเป็นบ้านเรานะคะ น้ำก็ยังเต็มอยู่แต่บ้านนี้น้ำแห้งแล้วนะคะ เห็นไหมน้ำแห้งแล้วรอน้ำฝนอย่างเดียว บ้านนี้นะคะเขาจะทำนานะคะ ไม่เหมือนบ้านเรานะคะเขาจะสูบน้ำเข้าเข้าในนาเขานะคะ แล้วก็ นี่นะคะ นี่คือสภาพหลังตื่นนอนนะคะ นอนกลางวันนอน นอนจนจะบวมแล้ว ถ่ายตรงไหน มีคนไปบอกไปถ่ายผักพร้อมพี่น้อง โอ้ มีสวนผักด้วยนะคะ ทุกคน โอ้พูดนะ ป้าดขอไปเห็นสวนผักจักเทื่อ โอ้ วันหลังจะมาถ่ายสวนผักนั่นนี่ มีหมาด้วย กระเทีย มาทางไหนล่ะนี่พ่อใหญ่น้อย โอ้ ดูแล้วคราวนี้วันหลังจะมา ถ่ายสวนผักให้ดูนะคะ พี่น้อง สวนผักพี่น้อง ทำเอง เน็ตบ่มีถ้ามีเน็ตสิมาไล่สดอยู่นี่ สวนผักธรรมชาติ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูตาน้อยปลูก ไอ ผักบุ้งนะคะ ทุกคนดำเหมือนดำนาเลย เออ พี่น้อง คอยสิผ้าเห็นบ่ค่ะ นี่นี่เราปลูก เราปลูกเราปลูกเราปลูกเราดำคือดำหน้านี่แหละนี่นี่นี่เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวเสียเบื้องเด้อ นี่นะแล้วเฮ็ดคือดำหน้าเลย เห็นบ่พี่น้องตุเจ้าเบื้อง <laughs> เราดำคือดำหน้านี่ล่ะ <laughs> อืองามแล้วหุ่นเราดำไว้เด้อค่ะหุ่น
ได้งามเด้พุ่นพวกดำเอา
เนี่ยเห็นไหมคะ นี่สวยแล้วนะคะ เนี่ย
อันนี้ขายแล้วนี่
อันนี้แกแกขายแล้วแกตัดขายเป็น
นี่ไปขายแล้วเก็บ ขายแล้ว
หลายนานแล้วนี่ อันนี้ก็ขายนะคะ
พุ่นเมืองบักแตงพุ่นน่ะ
ขาย อันนี้เราดำไว้พี่น้องเรา
เป็นนิดหน่อย
อืม อันนี้เราดำเด้พี่น้องเราดำหน้าไว้ อันนี้มีหมาด้วยนะคะกระเทีย มันมันนอนเฝ้าพอมันพี่น้อง นอนเฝ้าพอ อันนี้บัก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 ทั่วก็มีพี่น้อง มาถั่วก็มีบ้าดคือบ้านเฮานี่แหละตุเจ้า มาโหลดเกาหลี ใครจะมาอยู่ด้วยก็มาเด้อพี่น้องจับเป็ด ต้องการคนงานด่วนด่วน
เดี๋ยวไปเก็บไปให้เจ้าไปตำ นี่ล่ะ เดี๋ยวลงบักแตง
ไปเบิ่งบักแตงพี่น้องบ้านนี้ บักแตงยักษ์ ปาด ปาด พี่น้องเบิ่งเนี่ย มันแม่นบักแตงอีก
เอาไปให้ไอ้แดงตำเนี่ย
ปาด บักแตงขี้ไก่มาปลูกบ้านเขาก็เป็นบักแตงสร้างเลย
บ่ได้บักแดงสร้างบ้านเฮาดิ
ปาด
ไปไอ้แดงตำ
คุณนะพี่น้องเอ้ยขอได้บักแตงความของมาส้มสวนนะคะ
อันนี้หน่อยนึง
เห็นไหมทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดู เดี๋ยวกับกล้อง เห็นบ่ค่ะ มาส้มสวนได้บักแตง หุ่น เห็นไหมคะแตงยักษ์ ใหญ่คักใหญ่แน่ใหญ่อีหลีใหญ่อีหลอ ปลูกเองกินเองขายเอง นะคะ เห็นไหมทุกคนมืดแล้วนะคะทุ่มหนึ่งแล้วทุ่มหนึ่งได้นี่พี่น้องตะเวนทุ่มหนึ่งได้ค่ะ ตะเวนทุ่มหนึ่งเด้อนี่เด้อ
ไม่ทุ่มนึงเหรอวะ
ทุ่มหนึ่งแล้ว
โอ้ยไปขายเป็ดก่อน
ไปไปไปไม่สิคำ พ่อข่าไปเด้อพ่อข่าเด้อ ไปแล้วนะคะทุกคนเอาแตงไปตำแล้วบ๊ายบาย